มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจย์ศุภกาญจน์ลูกชายของดาราดัง เสียชีวิตในบ้านพัก ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวปลอดภัยนะคะ ที่ล่าสุดช่วงกลางดึกที่ผ่านมามีรายงานว่า ศิลปินและอดีตดีเจคลื่นอารมณ์ดี 98.5 Good FM เจย์ศุภกาญจน์ปลอดภัย เสียชีวิตที่บ้านพักค่ะ โดยเพจ Facebook สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวรายงานนะคะว่า เวลาประมาณ 2 นาฬิกาตำรวจสน.คลองตัน เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรโรงพยาบาลจุฬาและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบ เหตุชายผูกคอตนเองภายในบ้านพักส่วนตัว เสียชีวิตภายในหมู่บ้านหรู ย่านพัฒนาการเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ ภายในบ้านพบร่างของเจย์ศุภกาญจน์ ศิลปินและก็อดีตดีเจซึ่งเป็นลูกชายของเจี๊ยบกาญจนาพรปลอดภัย อดีตดารานักแสดง แล้วก็ผู้จัดละครช่อง7นะคะ เสียชีวิตที่บันได และจากการตรวจสอบร่องรอยบาดแผลภายนอกไม่พบร่องรอยบาดแผลอื่น นอกจากรอยช้ำรอบลำคอค่ะ เบื้องต้นทราบว่านายศุภกาญจน์อยู่บ้านกับพี่น้องรวมทั้งหมด 3 คน ช่วงเย็นวานนี้คนในครอบครัวออกจากบ้านไปดูธุรกิจร้านอาหาร เหลือเพียงนายศุภกาญจน์อยู่บ้านตามลำพัง แต่เมื่อคนในครอบครัวกลับบ้านมาตอนดึกก็พบนายศุภกาญจน์เสียชีวิตแล้ว เบื้องต้นทราบว่านายศุภกาญจน์มีอาการป่วยเป็นโรคไบโพล่าต้องรับประทานยาอยู่เป็นประจำค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวปลอดภัยด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ